ชวนนุ๊กธนดลไปแล้วนะหนึ่งนะ ชวนป๊ายปายก่อนนะ คุณปายวันที่16สิงหาอยู่ไหนนะวางไหมนะ16สิงหาอยู่ไหนจ๊ะ อันนี้ช่วยเราเด้อ
ส่งตัวแทนวงมาก็ได้
จะฟังดู พี่ปายบอกว่าอย่างไรหมดสิทธิ์แล้ว FC ไปเลย
16 สิงหาติดงานแต่15ว่างอยู่
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ15ว่างอยู่สิว่างกู15ปกติแม่กับว่างมันก็ดูยังไง
16 สิงหาติดงานแต่15ว่างอยู่
สไตล์หนุ่มโสด หนุ่มโสด หนุ่มโสดรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน <laughs> โอ้ยอะไรนี้ มองไปทั่วที่ทั่วที่ <laughs> หนุ่มโสดรักสนุกแต่ไม่ผูกพันมาดิ มันก็มีแน่ล่ะเนาะสู่คนโสดแต่ว่า คุยไปสิก็คุยแบบทักทายกันซิวธรรมดา บ่ <laughs> อยากหัว อยากหัว ลูกสองเด้อบิ๊กเอ้ยอย่าไปทัวเด้อบิ๊กเอ้ยอย่ามาล่ำมาลอยเด้อ พออยู่กับพออยู่เด้อ <laughs> พออยู่กับพออยู่เด้อบิ๊กเอ้ยหาหลักใส่มึงเอ้ย พออยู่มึงก็อยู่เด้ออย่ามาล่ำมาลอยเด้อ บอกเจ้าของ มาล่ำมาลอย กับพี่พ่อพี่คนคุยอยู่พลังพนีทักมากกับพ่อทักท่ากันอยู่คือ แต่ว่าจะให้ไปแบบว่า ไปมีความรักมันก็ยังไม่หรอก <laughs> มันก็ยังไม่จริงๆอันนี้พูดถึงว่ามันก็ยังไม่ถ้าจะให้อะไรอย่างนั้นมันไม่มี เพราะว่ามันทำงานต้องแบบดูแลโตเกียวมิวสิกอะไรอีก เนี่ยเราก็แบบ มันก็เพิ่งมาอยู่ขอนแก่นเราก็ต้องสร้างหลักปักฐาน แล้วก็เราก็ต้องแบบ <laughs> โอกินปันโอดีกว่าปวดหัว ปวดหัวจุกจุง ใครจำคำนี้ได้บ้าง สวัสดีสุภเจ้าดาวดากสุขูสุคนเดาเดากัสวัสดีก่อนล่ะ <laughs> สมัยตอนเด็กๆกับแม่ ชอบพูดคำนี้งงมากเลยแบบ กูพูดไปได้ไงกูโอ้ยอายคนเดียวโอ้ยสวัสดีสุภเจ้า สุภเจ้าดาวดากสุขูสุคนเดาเดากัสวัสดี โอ้ยเขายกหัวหลาย เดาเดากัสวัสดีก่อนล่ะเนี่ย โอ้ยสมมติเจ้าโอ้ยจะกินไหมอุ้ยคือปากประแดกเทสู่ฉันคือปากประแดกแต่น้อยเทฉันมานะ บักเพื่อนเพื่อนคือปากประแดกแต่น้อยเทโอ้ยถอมากเลยปากประแดกก็ เลยแบบโอ้ยเดี๋ยวคือหรือตัวเจ้าของที่ตะกี้ก็ได้สงสารตัวเองอยู่มันปากประแดกอะไร